วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์กับ ผู้สมัครประธานสีม่วงนะคะ เอ๊ะแนทคะแล้วเรามาสัมภาษณ์เบอร์อะไรกันคะ
เออเราไปถามเขาเลยดีกว่าไหมไปสัมภาษณ์เขาเลย
ค่ะ
เนาะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
ครับผมบาสม.5 หน้าตาน่ารักครับ
โอ้ย
นี่น่ารักแล้วนี่น่ารักแล้ว
น่ารักดีครับมีฟันน้ำนมอะครับ
โอ้ย
แรงอะแรง
อ่ะมีนโยบายอะไรโปรโมทไหมนโยบายสีนี้ถ้าเลือกเบอร์นี้แล้วจะเป็นยังไง
อ๋อก็นโยบายของสีเรานะก็จะมีพวกสร้างหลังคากันแดดให้เด็กอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทำรถไฟฟ้าจากหน้าบ้านมาส่งน้องแถวโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอ้ยรถไฟฟ้าเลยเหรอคะ
จากหน้าบ้านน้องมาลงหน้าโรงเรียนเลยครับอ๋อสีม่วงขึ้นได้สีอื่นขึ้นไม่ได้อะน้อง จริง
ต้องเลือกพี่ด้วยนะถึงจะได้
อยู่สีฟ้า
แล้วมันต้องมีรถไฟฟ้ากี่สายคะเนี่ยเด็กเป็นพัน
เด็กเป็นพัน
เอาแบบบนท้องฟ้าไม่ต้องมีที่เครื่องบินมีแต่รถไฟฟ้าอย่างเดียวอ่ะ
อ๋อคือเรื่องนี้พี่ทำไม่ได้ครับพี่บ้านของเราจัดการเลยครับเรื่องนี้
ให้พี่จัดการครับ
เอาไงคะ
เอาแบบ
นโยบายเหรอ ก็พี่ไม่ซีเรียสอะไรมากน้อง ก็ น้อง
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 โอเค
น้องงงครับ
น้องน้องงงอะไร
เดี๋ยวถ้าเรื่องเบอร์นี้อ่ะเวลาขึ้นสแตนมีขนมป่ะ
มีครับมีอยู่แล้ว
จริงนะ
มีใจแถมด้วย
โอ้ยมีเสี่ยว
โอ้พี่บอกครับใจไม่พอนะครับเอาเบอร์พี่ไปเลย
โอ้ยเบอร์อะไรเบอร์อะไร
เบอร์ 4ครับเบอร์ 4
ว่าแล้วต้องเล่นโมนี้เลยนะ
เบอร์เดี๋ยวนี้พิมพ์บีบีก็ได้
โอ้ยพี่บีบีไม่เล่นนะดิหนูไม่
เอาเฟซดีกว่าไหมมีเฟซไหม
ซื้อบีบีให้หนูไหมล่ะเออซื้อ
น้องสวยไม่พอถ้าอย่างคนนั้นอ่ะพอได้
รีดเลย
ไม่เล่นด้วยแล้ว โอ้ยขิงอย่างงอนอย่างงอนมาถามพี่เขาต่อ
โอเค
แล้วมีพวก MV หรือวิดีโอโปรโมทตัวเองไหมอะคะ
อ๋อมีครับมีครับ
อธิบายหน่อยครับว่าเป็นยังไง
อะไร
มายังไง
ใครเอามันเข้ามา
ครบสูตร
อันแรกก็เป็นแบบคล้ายๆคล้ายๆฟีโน่ครับแต่เราทำเป็นทำไมถึงรักพี่บาส
โอ้ย
มันเหตุผลธรรมดาครับมันต้องรู้อยู่แล้วทุกคน
อ่ะแล้วทำไมถึงต้องรักอ่ะ
พี่บาสหล่อ
เขาก็กล้าเล่น
ทำไปได้ตบมือให้เลยอ่ะ
เอาไปเลย10 ไลค์
10 ไลค์ 10 ไลค์โอเคแล้วมีตัวนี้นี่ใครเป็นคนคิดคอนเซ็ปต์
พี่เองครับ
อ่ะได้แนวคิดมาจากไหนคะ
มาจากใจเลยน้อง อย่างเดียวเลยอย่างเงี้ย
รู้สึกว่าตั้งแต่สัมภาษณ์พี่ๆเขามาเทปนี้นี่เลี่ยนมาก
เทปนี้นี่เลี่ยนมาก
ไม่ไหวแล้ว
เบาหวานกินแล้วอ่ะ
ทีมงานนี่อ้วกไปหลายคน
เอาแล้วคิดจากใจเนี่ยแบบเขาคิดกันมายังไง อะไรเป็นแรงบันดาลใจ What is your inspiration?
โอ้ยน้อง
มีใครแปลไหมครับพิธีกรคนนี้ฟังไม่ออกครับ
เฮ้ยหนูเด็ก intensive ไงเออ
เรามากินหน่อยดิ
อะไรคือแรงบันดาลใจของพี่
อ๋อ นี่ไงน้องๆที่น่ารักสวยๆอย่างเดียว ไม่สวยไม่เกี่ยว ไม่ใช่
แล้วเราหล่อ
เราหล่อก็ไม่เอาเหมือนกันน้อง
อ๋อเราสวย
เอาแต่สวยๆอย่างเดียว เป็นแรงบันดาลใจ
ไปออกเฟรมเลยดีกว่าไหมนี่
เออจบเลยโอเค
มีแบบเป็นอุปสรรคอะไรระหว่างการถ่ายไหมครับ
อุปสรรคอะครับ
ปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
อย่าไม่ให้ความร่วมมือ
ความหล่อ
หล่อบาดกล้องเลยน้อง
อ๋อคือต้องโบแป้งติดความหล่อ
ไม่ไหวแล้วนะ รู้สึกว่าเบอร์นี้จะแบบสุดๆมาก
เบอร์ 4ครับ
พี่แนนไม่ไหวแล้ว
แต่ละอันแบบ
ข้างหลังเห็นว่า
แต่ละอันแบบทำด้วยใจเงี้ยความหล่อเงี้ยพิธีกรไม่ไหวแล้วค่ะ
พี่กิ่งพี่แนนเราว่าเราไปดู MV เถอะก่อนที่เราจะ
นั่นน่ะสิคะพอฟังแล้วแบบพิธีกรเริ่มชักอยากดูแล้วว่ามันจะแน่สักแค่ไหนค่ะ MV ตัวนี้
เชิญเลยครับน้องภูมิใจเสนอ
เชิญ ค่ะงั้นเราไปดู MV กันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ
บาสเครียดอะไรวะเนี่ยต้องรีบไปดู
อะไรวะ
อีกไม่นานแล้ววันนี้เราต้องจากกันไป อยู่ที่มุมไหนล่องเหนือหรือขึ้นใต้
ทะเลทะเล
ทุกเรื่องราวต่อไปจากนี้จะร้ายหรือดีอย่างไรให้เธอช่วยแชร์
คนที่แค่จะกดไลค์
จะไกลเท่าไร
ส่งข้อความส่งข้อความ
ส่งความคิดถึงให้เธออ่านรักไม่มีสะดุด
สุดเขตประเทศไทย
แบ่งปันทุกอย่าง
ไม่ว่าเธอจะอยู่ไหน
ส่งเป็นสัญญา
ที่มาจากใจ
จะแชร์ความฝันที่มีด้วยกันทุกวันไม่จำกัด หากว่าเธอเหงาเธอก็แชทมาบอกไม่เป็นไร สอบวิชาไหนแอบชอบใครก็บอกคิดยังไง ทุกเรื่องราวต่อไปจากนี้จะร้ายหรือดีอย่างไรให้เธอช่วยแชร์
คนที่แค่จะกดไลค์
จะไกลเท่าไร
ส่งข้อความส่งข้อควา
ส่งความคิดถึงให้เธออ่านรักไม่มีสะดุด
ม สุดเขตประเทศไทย
แบ่งปันทุกอย่าง
ไม่ว่าเธอจะอยู่ไหน
ส่งเป็นสัญญา
ที่มาจากใจ
จะแชร์ความฝันที่มีด้วยกันทุกวันไม่จำกัด ทุกเรื่องราวต่อไปจากนี้จะร้ายหรือดีอย่างไรให้เธอช่วยแชร์
คนที่แค่จะกดไลค์
จะไกลเท่าไร
ส่งข้อความส่งข้อควา
ส่งความคิดถึงให้เธออ่านรักไม่มีสะดุด
ม สุดเขตประเทศไทย
แบ่งปันทุกอย่าง
ไม่ว่าเธอจะอยู่ไหน
ส่งเป็นสัญญา
ที่มาจากใจ
จะแชร์ความฝันที่มีด้วยกันทุกวันไม่จำกัด จะแชร์ความฝันที่มีด้วยกันทุกวันไม่จำกัด
ทุกเรื่องราวต่อไปจากนี้จะได้หรือดีอย่างไรให้เธอช่วยแชร์คนที่แค่จะกดไลค์จะไกลเท่าไรส่งข้อความส่งข้อความส่งความคิดถึงให้เธออ่านรักไม่มีสะดุดสุดเขตประเทศไทยแชร์ความฝันที่มีด้วยกันทุกวันไม่จำกัด
ให้เธอช่วยแชร์
คนที่แค่จะกดไลค์
จะไกลเท่าไร
ส่งข้อความส่งข้อควา
ส่งความคิดถึงให้เธออ่านรักไม่มีสะดุด
ม สุดเขตประเทศไทย
แบ่งปันทุกอย่าง
ไม่ว่าเธอจะอยู่ไหน
ส่งเป็นสัญญา
ที่มาจากใจ
จะแชร์ความฝันที่มีด้วยกันทุกวันไม่จำกัด
พี่บาสเบอร์ 4ใครวะ